Hello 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 ไปอยู่กันไหน <laughs> ไปอยู่ที่ไหนเธอ ไปอยู่ที่ไหนเธอทำไมถึงยังไม่ได้กินไอโฟกัสกินเลยนะเพื่อสุขภาพตาที่แข็งแรงอ่ะคุณแม่บ้านเอาออกมาให้ละ นี่นะจ๊ะ กินเลยครับ เมื่อกี้ไปเทรนลูกๆมานะคะในกลุ่มขับเศรษฐีนะคะ สอนเทคนิคการเป็นเจ้าของแบรนด์ อืม อืม มีกล่องเดียวเหรอลูก <laughs> อืม อืมหวานอมเปรี้ยวอร่อยมาก สายตาล้าสายตาเหนื่อยสายตาเพลียมองไม่ค่อยชัดเจน กินไอโฟกัสหนึ่งกล่องสามร้อยเก้าสิบบาทมีสิบซอง เลิศเวอร์รวมสรรพคุณนะคะส่วนผสมนะที่ช่วยเกี่ยวกับสายตาล้วนๆเลย เส้นเลือดในตาเรตินอลในตาดีมากๆกินสวยขายก็รวยค่ะไอโฟกัส ดีจริงๆอร่อยด้วย รสชาติเหมือนซูกัสนะคะรสผลไม้ หกโมงเย็นละคุณตาได้เวลากินนี้ค่ะ กล้าท้าเลยกินเจ็ดวันนะคะพุงฟีบ อึบางคนอึเขียวอึดำอันตรายมากกินเมท็อกเลยนะคะตัวนี้นะคะช่วยดูแลขับล้างสารพิษนะคะตับไตลำไส้หลอดเลือดที่สำคัญต้านอนุมูลอิสระด้วยวิตามินกว่าห้าสิบสองชนิดทำไมกินเมท็อกคูแล้วผิวสวยด้วยทำไมกินเมท็อกคูแล้วผิวใสด้วยทำไมกินเมท็อกคูแล้วหน้าท้องแบนด้วยทำไมกินเมท็อกคูแล้วฝ้ากระจุดด่างดำฝ้าเลือดฝ้าลมมันหายเพราะเมท็อกนะคะไปช่วยล้างสารพิษตับไตลำไส้หลอดเลือดและต้านอนุมูลอิสระซึ่งดีท็อกทั่วไปตามท้องตลาดแค่กวาดล้างมูกเมือกไขมันในลำไส้แค่นั้นแล้วโดยโดยส่วนใหญ่นะคะเน้นพูดยาวๆเลยเน้นขี้เยอะนะคะคือใส่ยาถ่ายของเราไม่มียาถ่ายเลยค่ะเราเป็นนะคะพวกวิตามินนะคะผักผลไม้นะคะรวมอยู่ในนี้เท่านั้นนะคะกินเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญรุ่งเรืองกับผู้คนทั้งหลายนะคะตัวนี้ครูจะขายมาปีที่สี่แล้วขายเป็นล้านกล่องแล้วนะคะกับเมท็อกขายดีจริงๆกินดีด้วยสามารถผสมน้ำเปล่า หรือว่านมได้นมเปรี้ยวนมจืดได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ครูกินมื้อนี้แล้วก็ครูไม่ได้กินแล้วเมื่อกี้ครูกินส้มตำไปสักชั่วโมงสองชั่วโมงที่แล้วนะคะแล้วครูก็กินตัวนี้ตบท้ายแล้วก็คืนนี้ก็ไม่ทานอะไรแล้วค่ะนะคะ ดีมากๆนะคะน้ำหนักครูลงไปสองโลแล้วนะคะเมท็อกซ์นะคะ กินแล้วห้ามพูดมากรีบกลืนให้หมดภายในหนึ่งนาที อืม คุณดูไฟเบอร์อย่างดี เยอะเวอร์ดีเวอร์ต้องลองถึงจะเข้าใจถ้าถามครูว่าวันนี้หนูกินอาหารเสริมครูสิตาตัวแรกครูแนะนำอะไรเมท็อกเลยค่ะวันนี้นะคะเราจะซื้อของเข้าบ้านเลิศหรูอลังการขนาดไหนก็ได้แต่ถ้าบ้านมันเน่า มันก็ของที่ซื้อมามันก็ดูไม่แพงเหมือนกันค่ะ คุณจะกินอาหารเสริมเยอะแยะมากมาย แต่ลำไส้ตับไตหลอดเลือดของคุณมันไม่สะอาดกินไปมันก็เห็นผลช้า เมท็อกคือตัวที่หนึ่งที่คุณควรจะกินนะคะเลิศเวอร์อยากซื้อราคาทุนติดต่อผ่านตัวแทนจำหน่ายนะคะ กินสวยขายรวยกินหนึ่งเซตนะคะสำหรับคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงกินสามเดือนนะคือหนึ่งคอร์สของเขานะ ถ้าคอร์สแบบนี้ไปดูแลที่เกาหลีเป็นแสนนะคะ ดูแลตับเอาแค่ตับอย่างเดียวหลอดเลือดอย่างเดียวสองคอร์สนี้ก็สามแสนแล้วของเราราคาถูกมากกล่องละแค่แปดร้อยเก้าสิบบาท อันนี้ราคาขายนะไม่รวมราคาส่งนะคะ และที่สำคัญมากกว่านั้น คนที่สุขภาพดีกินสามเดือนต่อปีหน้ากินใหม่ได้เลย หรือเราอยากรักษาระดับไม่ให้สารพิษมันเข้าสู่ร่างกายเรา อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งหนึ่งครั้งก็ได้นะคะ ส่วนใครที่ป่วยนะคะ ป่วยที่ยังมีลำไส้ตับไตหลอดเลือดอยู่นะคะ สามารถกินหกเดือนนะคะ เพื่อดูแลบำรุงรักษานะคะ ดังนั้นฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสินค้าขายดีเวอร์นะคะ กับเมท็อกซ์ค่ะ